สวัสดีค่ะ วันนี้แนนมาทำ Butter Cake ค่ะ เป็นเค้กเนยสด สูตรนี้ทำง่าย เนื้อละมุน นุ่ม หอม อร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวยังไงมาลองทำตามกันดูนะคะ มาเริ่มขั้นตอนแรกนะคะ แนนใช้เนยจืด 120 กรัมค่ะ ตีเนยให้นิ่มและฟูเล็กน้อยค่ะ ทยอยใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปค่ะ วันนี้แนนใช้น้ำตาลทรายขาว 115 กรัมค่ะ ใช้เวลาในการตีเนยและน้ำตาลให้เข้ากัน แนนใช้เวลาในการตี 3 นาทีค่ะ จากนั้นแนนจะค่อยๆทยอยใส่ไข่ลงไปค่ะ วันนี้แนนใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 ทั้งหมด 2 ฟองนะคะ แนนจะใส่ลงไปทีละ 1 ฟองค่ะ แนนใช้เวลาในการตีไข่อยู่ที่ 2 นาที โดยที่แนนจะสลับในการตี 1 นาที และแนนจะปาดขอบอ่าง 1 ครั้งนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วแนนจะค่อยๆล่อนแป้งเค้กลงไป 130 กรัมค่ะ ตามด้วยนมผง 25 กรัมค่ะ และผงฟูอีก 4 กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือป่น 1/2 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วแนนจะตีส่วนผสมต่อไปอีกประมาณ 2 นาทีนะคะ โดยที่แนนจะแบ่งเป็นครั้งละ 1 นาที และปาดขอบอ่าง 1 ครั้งค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้ว แนนจะใส่กลิ่นวานิลาบัตเตอร์ลงไป 1 ช้อนชาค่ะ และตามด้วยนมสดจืดอีก 75 กรัมค่ะ เสร็จแล้วแนนจะตีส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากัน โดยที่แนนจะใช้เวลาในการตีอยู่ที่ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ เสร็จแล้วแนนจะหยอดแป้งใส่พิมพ์นะคะ โดยที่เราจะใส่อยู่ที่ประมาณ 3/4 ของพิมพ์เท่านั้นค่ะ เสร็จแล้วนำขนมเข้าอบใช้ไฟ 180 ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม แนนอบอยู่ที่ 35 นาทีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ Butter Cake เค้กเนยสด สูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะ ไม่ยุ่งยากเลย อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำตามกันดูนะคะ จบคลิปนี้แล้วอย่าลืม ให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แนนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนทำคลิปต่อๆไปนะคะ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ